พอเพิ่นเนี่ยหามวยบ่เลย เพิ่นเข้าหามวยไป เอาดิ อ๋อ ดูครับ ซ้ายไปทีหนึ่ง ขยับขยับ วังไพร ซ้าย จิ้มขวามาครับ แสนเหลี่ยมถีบขวาสกัดไว้ครับ ซ้ายมาทีหนึ่งซ้ายคืน นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ แม่อาวุธออกค่อนข้างละเอียดครับคู่นี้ครับ วังไพวางซ้ายโต้ขวาคืนแสนเหลี่ยมแล้วเทไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสลับคู่นี้เอา ท้องเหม็น ท้องเหม็นแล้วก็ เทวิสิต แล้วผู้ใดสิทธิ์ละ บอท้องเหม็นแล้วผู้ใด แล้วผู้ใดอีก เนี่ยบางหันเจ้าคือว่าท้องเหม็นเทวิสิตแล้วสิทธิ์รักแล้วเพชรชานนท์ว่าท่าน โอ้ย บัดเจ้าไปบอกเขาหันว่าเอา มันมันเรียกไว้แล้วมันขีดมั่วมันมันเป็นใบรายงานผลมวย ดูครับ
อ่าทราบผลแพ้ชนะอย่าเพิ่งลงนะครับ อ่านักมวยมายืนตรงกลางลูกมายืนตรงกลางอ่านี่แหละครับแป๊ะสายสี่มอบอาชีพ อ่านักมวย